รถซื้อ คุณหนูนาจึงเกิดไอเดียเรียกลูกค้าด้วยการเปิดเครื่องเสียงดังๆแต่งตัวเซ็กซี่นิดหนึ่ง ชุดแดงเด่นๆและเต้นขายปลา นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการยืดเส้นยืดสายไปในตัว ดีกว่านั่งรอลูกค้าเฉยๆ
สายปลาเผา
ปลาที่นำมาเผาเป็นปลาทับทิมตัวโต ขายราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใครสนใจจะซื้อ หรือไปดูลีลาการเต้น สอบถามเส้นทางหรือโทรจองกันได้เลยครับ
เป็นคนชอบเต้นรักสนุกชอบเสียงเพลงแล้วเคยเป็นนักร้องมาด้วยอะค่ะ เห็นมันเงียบๆเนาะถนนผ่านไปผ่านมาเราก็เลยอยากให้มีแบบจุดเด่นสีสันขึ้นมาลูกค้าผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นว่าเออมีสีสันตรงนี้มีร้านขายอยู่นะคะมีปลาเผาขายอยู่นะคะอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายปลาเผา
โปรเจกต์งานที่คุณหนูนาทำมาตลอดชีวิต
คุณตาคุณตา
จะเปิดสู้ขายดีครับ
คุณตา
ใหม่วันพรุ่งนี้
หลับแล้ว คุณตาหลับแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตาคุณยายทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ทุกท่านทานข้าวกันหรือยังคะ คุณตากำลังจะรอทานยาหลังอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ
ไม่ได้แล้ว
กินเลขสาม กินยาเลขสาม ขอบคุณ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์
พ่อจ๋าเดี๋ยวถ้วยหล่นนะ
ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์
เป็นถ้วยไอ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราช
เป็นถ้วยกระเบื้องนะ
อืม
สารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์
ทอง
วันชาติของรัฐกาตาร์
ฮะ
ทอง
ซึ่งตรงกับวันที่
ฟักทองไง
สิบแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า เชคทามีมบินฮามัด อัลสานี เจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กรุงโดฮา ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง พื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวกาตาร์ ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันมั่นคงระหว่างประเทศของเราทั้งสองดำเนินมาด้วยดีและน่าชื่นชมยิ่ง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับรัฐกาตาร์อย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างเสริมความร่วมมือที่มีอยู่อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คน จากนั้นพระราชทานรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัลเสมาดินแดง ประเภทสนับสนุน และรางวัลศรีกาลพฤกษ์ พร้อมกับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน สามพันสี่สิบแปด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่า การศึกษาที่ดีช่วยพัฒนาบุคคลให้